ขอบคุณพี่ชายมากๆครับครับได้ครับได้ครับได้ครับถ่ายรูปหน่อยครับ
กล้องอยู่ไหนครับอ๋อ
ขอบคุณครับ
โต๊ะนี้เขาใส่เสื้อแดงลงมากินตรุษจีนกันเลยเนาะ โอ้โห
ลิเกคณะนี้ สาธุ
สาธุพี่โอ้โหเขาบอกคณะนี้รวยที่สุด
ครับ
บ้านกูยังผ่อนอยู่เลย ชีวิตแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่มาโชว์มาเชียร์อ่ะแล้วต่อจากนี้ไปพี่แนทจะต้องสวมบทเป็นอัศนัย
ครับ
ส่วนผมจะเป็นเจ้าขนุน เป็นคนคอยดูอัศนัยเป็นคนกำกับร่างกายอัศนัยอีกทีพร้อมยังพี่แนท อ่ะเรียกองค์ก่อนเรียกองค์ก่อนเรียกองค์เข้าก่อน เออพร้อมยัง
เอามา เร็ว จะพิการแล้วนะ
อาจจะพิการแล้ว สามสองหนึ่ง action โอ้โห โอ้ เออพี่แนทเขาให้พิการไม่ใช่สันนิบาตลูกนก
ใช่ ข้าเป็นง่อยขนุน
โอ้
ขนุน
จ๋า
นับตั้งแต่ที่ข้ากำเนิดเกิดมาข้ามีเรื่องกลายเป็นคนพิการ
จ้า
ต้องมีคอยมีเจ้าที่คอยกำกับและคอยดูแลเวลานี้ข้าพเจ้าอัศนัยเกิดอาการชักกระตุกแต่เจ้ารู้ไหม
พระเจ้าค่ะ
นี่เป็นเวลาอาทิตย์กว่าๆแล้วฉันได้ยาดียาผีบอก
ฮะ อ้าว
ฉันไม่เคยชักอีกเลยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเจ้าอีกต่อไปแล้ว
จริงเหรอ โอ้โห เมื่อก่อนพระองค์เนี่ยชักเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนยังตื่นมาชัก
เออ
เดี๋ยวนี้พระองค์ไม่ชักแล้วโอ้
ไม่ชักแล้ว
ยพ่อแม่เชื่อไหมเดี๋ยวนี้เจ้าฉันไม่ชักแล้วไม่ต้องห่วงอาการชักกระตุกไม่มีฉันไม่ต้องทำหน้าที่แล้วกลับบ้านเลยสบายตอนนี้จะชักสักนิดสักหน่อยก็ไม่มีได้ยาดีจะอะไร ฮะ อ้าว
ขนุนไปไหนอ่ะ
ทางนี้ พระองค์ไหนบอกไม่ชักแล้วไง
ก็โล่งเกินกลับมาอีกแล้วสิ
พระองค์
มัวแต่ตื่นเต้นมัวแต่ดีใจอะที่อาการกำเริบเลย
พระองค์จะไปดีใจทำไมพระเจ้าค่ะพระองค์ว่าก็ว่าเถอะตอนเนี้ย พระองค์มีคู่มั่นคู่หมายแล้วอีกหน่อยจะต้องแต่งงานให้เลิกชักได้เลิกชักได้แล้ว ใครนิมนต์พระมาจากไหนวะนะ
พระบิดาพระมารดาอัญเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เชิญครับ
โอ้
นี่ลูกพิการแม่ไม่ได้พิการไม่ต้องประคอง
อัญเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะพระบิดาถวายบังคมพระมารดาและพระมารดารองด้วยพระเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูก
ข้าพเจ้าก็มีอาการที่ดีขึ้นดีบ้างไม่ดีบ้างผสมปนเปกันไปแต่โชคดีได้เจ้าขนุนเป็นผู้ดูแลพระเจ้าค่ะ
ดูแลดีหรือเปล่า
โอ้โหไม่ต้องห่วงไม่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยชักแล้ว
จริงเหรอ
จ้ะ ตอนนี้ปั่นอย่างเดียวแขน
หมายถึงอะไร
ปั่นจักรยานกายภาพบำบัด
พูดให้ดีๆลูกกูนะ
อ่ะแล้วผิดตรงไหนอ่ะปั่นจักรยานกายภาพบำบัดไง
ลูกยิ่งไว้ใจไม่ค่อยได้อยู่
องค์พระบิดาพระเจ้าค่ะและพระมารดาข้าพเจ้ามีสิ่งหนึ่งที่ข้องใจด้วยที่ว่า
ไม่อะไรลูกพ่อ
หากแม้นวันหนึ่งพระคู่มั่นราณีเห็นสภาพร่างกายข้าพเจ้านางจะรับได้หรือไม่พระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกลูกยังไงมั่นกันไว้แล้วเขาก็ต้องรับได้ลูกไม่ต้องคิดมาก
ยัง
และพระบิดาคิดว่าไงพระเจ้าค่ะ
ยังไงเราก็ต้องเป็นทองแผ่นเดียวกันแน่นอนลูกพ่อไม่ต้องเป็นห่วง ราณีจะต้องเป็นพระมเหสีเอกของเจ้าอย่างแน่นอนลูกพ่อ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะแต่ เรื่องที่ว่าข้าพเจ้าได้ทราบข่าวว่าบัดนี้แผ่นดินพระผู้มั่น
ใช่
เกิดขุนโจรกฤษณะเข้ายึดเมืองเติ้ลจะมีสิ่งใดมารบกวนหรือจะมาขอความช่วยเหลือเราบ้างหรือเปล่า
ขอเดชะพระองค์นี้ค่ะตอนนี้มีสุภาพสารตามม้าเร็วมาส่งถึงพระองค์ท่านโดยตรงเลยพี่ค่ะ
งั้นรีบไปเอามาเลย
ไปเอามา
ขอเดชะตอนนี้สารทาสารตากำลังตั้งพิธีอยู่กำลังล็อกสายสิญจน์เลย
เอ้ย
เอาสารเป็นกระดาษมาสิ
อ๋อ
อย่าได้ช้า
เดี๋ยวก็เอาหมเอามาให้พระองค์รอแป๊บ
ไอ้นี่มันไว้ใจจะไว้ใจได้จริงหรือเปล่า
พระมารดาแต่ที่ว่าตอนข้าพเจ้าเกิดหรือพระมารดารักกับเสด็จพ่อเนี่ยไปหักปีกนกปีกาหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
นี่หนูพูดอะไรเนี่ย
ทำไมข้าพเจ้าเกิดมาเป็นแบบนี้เนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรแบบนั้นพูดจาได้น่าเกลียดแม่เขินแล้วลูก
องค์ท่านพระองค์ท่าน
อะไรจักมีเบอร์
ว่ายังไง
เออสารไม่อยู่พระเจ้าค่ะ
แล้วไปอยู่อะไรอยู่
เออเจ้าผมเจออยู่อันนี้ก็บอกอยู่มาก่อน
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ห่าและลิเกก็ไอ้คนส่งสารไปไหนวะ
มาใกล้แล้วเนี่ย
อ้าวมึงนี่หว่ากูจำได้งานที่แล้ว มึงส่งสารกูจำได้
เฮ้ยนี่มัน
กูเป็นเจ้า ที่หลังเอาสารให้กูด้วยเดี๋ยวก็หม่อม
นี่เป็นสุภาพสารตาจากแผ่นดินของพระผู้มั่นใช่หรือไม่
พระเจ้าค่ะ
จะไปเข้าห้องน้ำเหรอ
ก็หม่อม ก็หม่อมเพิ่งเอามาจากห้องน้ำเลย
ไม่ใช่ ตีต่างว่าเป็นสาร
ตีตีต่างตีต่างเขาเป็นสารนะ
นี่ต่าง
ใครงงก็
จะส่ง
ย้อนดูใครที่ไม่อยากดูก็ออกไปอะไรวะ
เฮ้ย
อะไร
ก็หม่อมพูดเล่นนะอ้าวพระองค์
ส่งมาข้าจะรับสาร
อ่ะรับไว้ถือไว้
ส่งดีๆสิขนุน
เติร์ด
ก็นี่ไง อ๋อ
ไอ้ขนุน
เฮ้ย
แล้วว่าเอางี้
เอางี้ขนุนนายถือเราอ่านเอง
ได้ไหมคะ
เติร์ดถือดีๆ
ถือนิ่งๆสิ ถือนิ่งๆสิ
เอา นี่ตีสี่จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ถือมา
เอ้าอ่านดีๆ
บัดนี้แผ่นดินศรีรัตนาถูกขุนโจรกฤษณะเข้ายึดเมืองขอความช่วยเหลือจากองค์อัศนัยแม่ มึงกินทำไมล่ะ
ก็บอกโอ้โห
คิดเห็นเป็นประการใดผู้เจ้าค่ะ
ไปช่วยเขาสิลูก
ใช่
เราต้องแสดงความเป็นสุภาพบุรุษเขาจะได้อยากแต่งงานกับเราไง
เร่งไปช่วยคู่มั่นของเจ้าเถิดลูกพ่อ
ข้าพเจ้าให้สัญญากองทัพครั้งนี้ไม่ต้องการใครนอกจากเจ้าขนุนไปกับข้าพเจ้า
เอาเวรกรรม
ให้สัญญาว่ามื้อนี้ขุนโจรกฤษณะจะต้องพินาศ
รับด้วยเกล้าพี่ครับพระองค์ท่าน
ขอให้โชคดีนะลูกนะ
ขอให้ลูกพ่อโชคดี
น้อมเอ่ยน้อมคำนำเอ่ยกราบพระบาท ยุพราชอัศนัย ในครานี้เสด็จสู่สงคราม
ขยันรับด้วยพระคุณ
เอ่ยความธานีพระคู่มัน เรายังมี ต้องช่วยเธอไปขนุนลาพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ ถึงเดี๋ยวอยู่วงอยู่บ้านเดี๋ยวดูให้ไม่ต้องห่วง สั่นทั้งตัว
ขวัญกุหลานี้ ฉันคิดว่าเป็นการดี ตามไปเลยไหมคะ
มึงไม่เคยเล่นกล้องเหรอ
ฉันคิดว่าขวัญกุหลานั้นเป็นการดี สั่งให้ราชมาลงลูกชายของเราไปฆ่าอัศนัยซะ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงหลานของเราปลอมตัวเป็นขุนโจรกฤษณะมันรอเรียบร้อยแล้วมาด้วย
มึงกวักมือเรียกกูทำไม
กูป้องหน้า
หนึ่งนิ้วยังก็ตีไก่
กูนึกว่ากวักมือเรียกเห็นทำมืออย่างนี้
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ พวกมึงเนี่ยกล้าดีนักที่มาเหยียบแผ่นดินพระคู่มั่นของข้าพเจ้ามึงไม่เคยรู้จักกูได้ไงวะว่ากูเนี่ยอัศนัยร้อยศพ
ศพคน
ไก่
ตรุษจีนข้าเป็นประจำ
กูอยากรู้จังเลย พระคู่มั่นของมึง ถ้าได้เห็นสภาพมึงแล้วจะมีความคิดเช่นไร ไม่เบี้ยเสียขาพิกลพิการนี่ก็อย่างนี้มึงจะไม่มีปัญญาทำอะไรได้
ถึงกูจะเป็นง่อยแต่ไอ้นั่นกูไม่ง่อยนะเว้ย
ไอ้นั่นชื่อว่าคืออะไรวะ
หัวใจกูนี่ไง
อ๋อ
กูก็นึกว่าไอ้นั่น
เห็นไหม แม่เสื้อแดงเขารู้ก่อนกูอีก
เออ
เขาพูดก่อนกูอีกว่าหัวใจเห็นไหม
ใช่แสดงว่าดูเยอะตีสามตีสี่ไม่นอน
แสดงว่าดูลิเกบ่อย
ถ้ามึงถอยกลับไปดีๆมึงจะไม่ตาย
ถ้าหากแม้จะให้กูถอยมึงต้องให้กูตายก่อนเถอะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อย่าอยู่เลยน้องพี่ฆ่าไอ้ง่อย
อ๋อ เฮ้ย โองระวังตัวด้วยพี่ค่ะ
ฆ่ามันน้องพี่
โอ้ยโอ้ยง่อยเก่งแจ๋วมากแจ๋วมาก
ท่านลุง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ท่านลุงสู้มันท่านลุง
เฮ้ยโอ้โห แจ๋วมากเลยอะแจ๋วมาก
ไม่เรื่อง
เอาไงเอาไงเอาไงเฮ้ยโอ้โหเจ้ากูแขกหัวด้วยพระองค์แจ๋วมากเลยอะ
อย่าอยู่เลย
เฮ้ยกูมีระเบิด
เฮ้ย ขนุน
พระเจ้าค่ะ
ไหนระเบิดอ่ะ
ไม่มีก็ผมล้อเล่น
ปัดโถไม่เห็นได้ไงว่าเรากำลังจะชนะอยู่แล้ว
ทุยพระองค์ท่าน
เฮ้ย ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
นั่นน่ะ
ถ้ามึงแน่จริงอ่ะมึงออกมาอีกสิวะแป๊บ
เฮ้ย
แป๊บจะพลิกหายแล้วกู
อยู่นี่
วิ่งหางจุกตูดเลย